เอาแล้วเวียร์โพสต์ภาพตะกร้าผ้าชาวเน็ตตาดีเห็น เอ๊ะ นั่นเสื้อใคร ก่อนหน้านี้พระเอกซุปตาร์อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์เปิดใจว่าเบลล่าพูดไปหมดแล้ว เราคุยกันมาสักพักแล้ว คนเราคุยกันก็จะปรึกษากัน รวมถึงเรื่องการปรับลดสถานะเหลือแค่พี่น้อง โดยยังมีความหวังดีต่อกัน ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ไม่มีเรื่องมือที่3หรือเรื่องอื่นๆ แต่มีมุมมองบางอย่างที่ว่าอยู่ในสถานะพี่น้องจะดีกว่า มีเหตุและผลคุยกันตลอด แถมยังแย้มๆว่าตอนนี้นั้นมีคุยกับสาวนอกวงการแล้วด้วยค่ะ และล่าสุดในอินสตาแกรมของเวียร์เจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งตะกร้าผ้าที่ตั้งอยู่ในรถ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่ารับเด็กส่งซักผ้าไหมครับ ถ้าใช้ใจไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ไปนอนก่อนครับสงสัยง่วง หลังจากนั้นมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าในตะกร้ามีเสื้อลายเสือดาวด้วยเฮีย แต่จะเป็นเสื้อใครนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันจ้าอีอีหากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ